แต่ด้านวันนี้นะคะเราอยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วค่ะ ก็แปลว่ากำลังจะไปเที่ยวกัน มาเที่ยวแบบเป็นทริปทัวร์นะคะ ครั้งแรกที่เรามาแบบนี้ก็ลองดูว่ามีลูกแล้วการเป็นแบบมาทริปทัวร์เนี่ยมันจะลำบากหรือยุ่งยากขนาดไหน ตอนนี้ก็เด็กเพิ่งตื่นก็คาดว่าก็น่าจะไปนอนนั่นแหละ เครื่องขึ้น เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ไม่ง่วงเหรอ เฮ้ย อันนี้นะคะย่ามีปัญหาเขาจองตั๋วให้ย่าผิดออกตั๋วใหม่แล้วย่าไปอีกลำหนึ่งอะแต่ว่ามันไปถึงพร้อมกันนะ ไปไหมหรือกลับบ้าน
ไปอะไร
เด็กคนนี้นี่เต้นไม่หยุดเลย
อยู่ในวินี้บายบายนะ มาม่าใช้ลูกเครื่องที่
เชจูขึ้นเครื่องบินรอบนี้เชจูมีเก้าอี้ส่วนตัวแล้วนะเชจูนั่งตักคนอื่นไม่ได้แล้วนะรู้เรื่องเปล่า
นั่งกับมาม่า
เอาแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะทุกคนลูกไม่ตื่นเลย
เขาถึงไหนแล้วเนี่ยถึงไหนเนี่ย
ไปไหนก็ไม่เคยตื่น เย็นเกินไป
แอะอะไรล่ะ
ไม่นะเชจูหมามาพามาถึงเชจูแล้วมาหลับอะไรแบบนี้อ่ะฮัลโหลเกาหลีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
จิมดักครับคุณตูนจอจานสลีมอม้า
จิมดัก
อันนี้ตักน้ำซุปอันนี้ไว้คีบ
ขอบคุณค่ะ อันนี้นะฮะ อืม เนื้อนุ่มมาก เป็นไงเชจูเป็นไงมั่งตอนที่หมามาท้องอ่ะหมามาก็คิดถึงเครื่องเคียงที่นี่เชจู ขอบคุณค่ะ
เส้นอร่อยมากเอากินดูกินดู
ลื่นๆแต่ก็มันดี อะไรอ่ะ อร่อยจะต้องกินเพิ่มเลยเหรอ น้องชิอะอะไร
เอ่ออันนี้ค่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยมาดูชิสตรอเบอรี่
อร่อยอ่ะให้ลองชิมลูกเบลเลอร์เลย
อุ้ย อืมอืม
สตรอเบอรี่กับส้ม
อืม ทุกคน ตอนนี้เราถ่ายได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าเจจูหลับ ดูสิรองเท้าหลุดอีกแล้วย่าเจจูไปเดินเล่นถ่ายรูปกันกับหิมะมาม่าไหมเอาไหม snowman ดูดู snowman เลยเจจูไป
Snowman เร็ว
เจจูไปดู snowman เจจูไปดู snowman กันเรามาถึงเกาะเชจูเกาหลีใต้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหิมะด้วย อือหือ
อุ้ยไม่ยอมโดนแดดเลยย่าแพนกล้องมาดูหิมะสิ
นี่มีหิมะด้วย
ดูระวังลื่นเลยนะ เออเห็นไหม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  เย้
ไปดูหันมาทางนี้
เย้
นี่ไป
โอ้ย มีลูกแล้วมากรุ๊ปทัวร์นี่มันเหนื่อยจริงๆเลยนี่ส้มลูกตึงๆเต่งๆเยอะมากเลย เอาให้เราทานได้
กินจากต้นก็ได้นะที่จริงอ่ะ
จริงเหรอ
ชื่นใจหน่อย
ชื่นใจเหรอ
เย็นเชียวอืม
อืมอืม อืมเอาเลือกให้น้องอลิสลูกหนึ่งที่ให้จู
เอาไปกินส้มก่อน
ขอบคุณค่ะ เอออย่างนี้หวาน โหเชจูเลือกลูกถูกด้วยเหรอ อืม ป๊าป๊าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ไล่ชามั้งไล่ชาใช่
ไร่ชาเรามาซื้อชากินกัน มีอะไรบ้างคะที่เนี่ย
กาแฟ
อันนี้อร่อยอ่ะ ป้าว่าอะไรอร่อย
เฮ้ยอันนี้มันอร่อยสุดอืม
อันไหนอร่อยชี้สิ
คือชอบไหนลูก
นี่เลย
อันนี้คืออะไรคะ
อืม
ไอติมมาเธอเย็นๆนะเด็กอะกินไอติมอร่อย อันนี้ป๊าป๊าอยากออกไปกินข้างนอกบ้าง
เชีย เชีย
<laughs>
ถ่ายถ่ายรูป
กินหมดเลย
ใครกินหมดเลยอะคะ
อยากกินหมดเลย
<laughs> ตอนนี้เราแอบมาเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็คือรถทัวร์ค่ะ เราซื้อจองตั๋วแบบโรแมนติกทริปคือมันเป็นบ้านเดียวที่ได้ซื้อ ทุกคนก็เลยมาตามทริปของเขาแต่เราอะแยกไป ซึ่งแวะไปปั๊บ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 อะไรเงี้ยตอนนี้เราก็มารอทุกคนอยู่ ระหว่างนั้นบ้านเราก็ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ
นี่วันที่ ยี่สิบเอ็ดมกราคมหกสามนะคะ เย้ monster เด็กมาแล้วไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้ง หานิ้วโป้งไม่เจอ บอกให้ยกขา ยกขาสูงสูงเดี๋ยวหกล้มเออ นี่ monster มาแล้ว
ไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยเฮจูอ่ะช้า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดนะคะ ก็เป็นที่สุดท้ายที่ที่เขาจะพาเราเที่ยววันนี้ แล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็
โอ้โหให้จูไหวไหมเนี่ย
เข้าที่พักนอน แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมี free day หนึ่งวัน นี่อากาศดีจังเลยอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนนางเอกซีรีส์เกาหลี อ่ะฉันหลบเหรอ นางเอกหลบแต่โดนทุบนางเอกหลบอะไรล่ะ
ยัง
จะเอาโทรศัพท์
ขอให้มีน้องเชจาได้ปะ
เทียนมี
อมเพียง
ฮะให้จะมาก็ต้องอยู่ต่ออีกเหรอ
น่าใจ
มีโคเล่นะไม่เอานะ
กินโคได้ไหมเอา Happy birthday to you.
ไม่ใช่ birthday to you
Happy birthday to you. Birthday to you. Birthday to you ทุกคน
หิวมากเนอะอันนี้ดีอ่ะ มาทัวร์ที่เนี่ย เครื่องเคียงอร่อย อืม ควันมันร้อนๆเลยอ่ะ อร่อยมากเลย โห นี่ มีบันไดด้วย โอ้ย โห โอ้โหห้องใต้หลังคาดีจัง <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไป มินิมาร์ทกันนะคะ โอ้ยหนาว
ขอบคุณค่ะ
Thank you ยัง
ขอบคุณค่ะ
Thank you สิ
Thank you
Thank
Thank you.
ก่อน
you.
หอมหอมหอม
อยากขึ้นเครื่องบิน
เดี๋ยว ให้จุยเครื่องบินเลยเหรอ
มันคืออาวีอาอาวี
อ่ะ
อาวีมอ๋อฮาโลวีนเหรอ
ดูแกะนี้
โอ้โห แล้วก็ฟังอยู่ตั้งนาน
ดึงออกไหม
ให้ป๊าป๊าช่วยเปิดให้หน่อยก็
คล้ายๆเวสโซดา
เย็นนะ โอ้เย็นเจี๊ยบเลย เฮ้ย เหลืองเหลืองอืมย่า
อืมยัง เราขอตัวนี้อร่อยไหมเหนียวเหนียวหวานหวานนะเหนียวเหนียวเป็นเนื้อเย็นเย็นแล้วเย็นแล้วเร็ว
อร่อย หนึบอ่ะ อืม อืมอากาศแล้วขนาดนี้
ห้องนี้ไม่มีแอร์นะจ๊ะเปิดหน้าต่างเอาค่ะเปิดประตูค่ะ
ใช่ใช่
แล้วมีมุ้งลวด มันก็ให้ลมเข้ามา
โอ้โห กินเข้าไปตั้งเยอะ เช้าวันที่สองเฮจูยังไม่ตื่นนะคะ จู ถึงแล้วลูก มาตั้งใจจะพามาเจอบรรพบุรุษนะ ไปดูกันไหมว่าเป็นยังไง
ตูนรูปท้องร่ำรวยร่ำรวย เย้
อันนี้เขาเรียกเมนูอะไร
ว่าว่าอะไรคะ
ทเวจีพูลแพคทเวจีพูลแพค ชื่อว่าอะไรในเมนูเนี้ย
ทเวจีบุนเพะ นั่นแหละเรียกตามที่เขาอ่ะ อันนี้อารมณ์เหมือนแบบผักโขมอ่ะ
อร่อยหมดเลยอ่ะ เมนูนี้รู้สึกว่าจำได้ว่ามันเป็นเมนูที่
อืม อันนี้อร่อยมากเลยที่ในเฮจูจูกินได้เลยอ่ะ อันนี้อร่อย
ปึ๊บมันมันเยิ้มๆ
ป้าหยิบปากปากให้หน่อยเนาะ อืม มีเด็กมาเล่นด้วยแล้ว อ่า
ร้อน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  หวานเทเลยตูน
กลับบ้านไปนี่ตรวจเบาหวานเลยนะ
เป็นไงอ่ะ
อันนี้รู้สึกจะเข้มข้นกว่าอันนี้หวานกว่าอันนี้หวานน้อย
อันนี้ย่าบอกว่าโอเลกว่า ไปหาชิมดู แก้วละประมาณสองบาทกว่าสามบาทอ่ะ โอ้ยดีจังเลย สวยมากเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชายหาดใช่ไหมใช่ไหม นี่ค่ะ เราเคยขึ้นไปบนนู้นแล้ว คือที่ไหนพี่โช
อควาเรียม
อควาเรียม
ที่เราไม่เข้าเพราะว่าเราไปเข้าที่ญี่ปุ่นมาแล้ว
ใช่
อะไรนะอะไรนะไหนพูดไปสิ
โอเคนะว่า
โอกินาวา
พูดชัดด้วย
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในอาคารนะคะ
เดี๋ยว
ว้าวลมแล้ว
มันยังพื้น
อะไรนะ ไม่นั่งพื้น
ไม่เอามือจับไม่เอามือจับโนโน
อะไรอ่ะ โอ้โหยยิ้มหวานเลยยิ้มหวานยิ้มหวานนี่เรากำลังจะทานข้าวเย็นกันนะคะ ว้าวเฮ้ยอ๋อ กินก่อนนะคะไกด์บอกว่าให้รีบทานข้าวเพราะเดี๋ยวตูจะต้องไปในเมืองเดี๋ยวรถจะมารับตอนหกโมงสิบไปกินข้าวนะคะหนีลูกเที่ยวแต่ว่าฝนมันตกแล้วเราก็ไม่ได้เอาร่มมาเราจะไปไหนกันดีอะ
เร่งเรียบกันดีว่าจะไปไหนดี มีร่มขายกันปะเป้าหมายแรกเราต้องเป็นร่ม
เฮ้ย มันจะโรแมนติกไงร่มมันเดียวปะ
ไม่เอา เขารู้ว่าเราสนิทกัน
ไปแล้วปะบอกแรกมากเลยอ่ะเฮ้ยร่มสีขาวกับสีดำหนาวมากนี่ได้ร่มกันมาแล้วนะคะ ซื้อร่มสองอัน ดูซิไม่โรแมนติกเลยบรรยากาศโคตรโรแมนติกเลยอะพี่โชว์ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเธอเดินมาขอฉันแต่งงานนะส่องก่อนมีใครจะถ่ายรูปฉันหรือเปล่าเนี่ย
사랑이란 멜로는 없어. 사랑이란 멜로는 없어. 그렇게 사랑했던 우리가 남이 되는 게 돌아오지 않을 네 뒷모습을 보며 아직 너를 사랑한다고 말하지 못했어. 사랑이란 멜로는 없어. 혹시 네가 다시 돌아오면 고백할게. 거짓말이하고 보고 싶었다고 우연이라도 마주치길 바래왔었다고.
อืม
ละเอียดหรือไม่ละเอียดกันนะ
อืม
ไม่อร่อยไม่อร่อย
<laughs> อันนี้อร่อย เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ดี อ่ะ อร่อยมาก อร่อยอ่ะ ไก่เผ็ดอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากชอบมากเลยเธอเนี้ย อันนี้คือไก่กระเทียมนะคะ อร่อยมาก ว้าตะบะ
นี่ไงที่หมามานี่
โอ้โอ้โอ้
มันต้องกัดแล้ว
อืมอร่อยมาก เป็นไง
เออมันไม่ขาดอ่ะ
โอ้เด้งไหวไหมกินได้หรออ่าเอาค่ะขอบคุณค่ะอืมมันหนึบเนาะน่ารักเลยขอบคุณค่ะ
บาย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 
ขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณมากค่ะเจจ
ขอบคุณค่ะ
ู <laughs> ใจดีมาก
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เรามากินข้าวกันนะคะ จ้าดานตอนนี้เรากำลังลงมาชั้นใต้ดินนะคะ มันเป็นเหมือนที่ช้อปปิ้งอ่ะ นี่ ทางลงมีประมาณสิบเอ็ดประตูนะคะ ตอนนี้เราลงประตูที่สาม ประตูที่สามหน้าพระราชวังนะคะ พระราชวังเราเคยเข้าไปแหละ แสงไม่มีแบบป้าบอกไม่ต้องถ่ายรูปดีกว่าป้าบอกให้มาช้อปปิ้ง แล้วเดี๋ยวจะไปดูดีกว่า <laughs> ว่าป๊าป๊าจะได้อะไรบ้าง ความตลกเรื่องหนึ่งของพี่โชคือ อยากได้เสื้อ ซึ่งอีกประมาณสามชั่วโมงเนี่ย แล้วก็จะกลับเมืองไทยแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนายซื้อไปไหน
นี่ไง
เรามาตามล่าหามันทาดา
ร้อยกว่าบาทหนักมากเลยอ่ะ
อ้า no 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 ร้อน
แกะก่อนแกะก่อน
ดูเดมี
อร่อยไหม
เบาๆเชจูร้อนมันร้อน
ลัมมี่ลัมมี่
อืมอร่อยเป็นเป็นเลย มาบ้านหน่อยมาอ่ะ อืม อืม ถึงสนามบินแล้วค่ะ เฮ้ยหันกลับมานึกว่าหนุ่มเกาหลี
บ๊ายบาย
วันหลังเธอจูไปเที่ยวอีกนะ อือหือโอเค